สวัสดีครับ ใครๆก็เข้าครัวนะครับ ในช่วงของเทศกาลเจ ตอนนี้นะฮะผมเชฟปูอยากจะมาแนะนำเมนูที่มีชื่อว่าเซี่ยงไฮ้กะเพราเจครับ ก่อนที่เราจะไปทำกัน เราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเซี่ยงไฮ้กะเพราเจนะครับ เริ่มต้นที่เส้นเซี่ยงไฮ้ครับ ตัวนี้เนี่ยมองซ้ายมองขวาไปมีแต่แบบแห้งก็หยิบมาใช้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปเดินเลือกซื้อที่ตลาดเนี่ยอาจจะซื้อแบบเส้นสดที่มันเป็นเส้นสีเขียวๆม้วนๆนะฮะผมว่านั้นก็ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ต่อมาคือเต้าหู้ครับ ใบกะเพรา เห็ดหอม เห็ดโคนญี่ปุ่น แครอท เห็ดออเรนจิ แล้วก็มีเห็ดชิเมชิเมจิด้วย ผสมกันไปฮะ บรอกโคลี รากผักชี พริกขี้หนู พริกไทยป่น น้ำตาลทรายนะฮะ ซีอิ๊วขาว สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ food travel dot t v ครับ สำหรับเซี่ยงไฮ้กะเพราเจ เรามาดู ตัวส่วนผสมกันก่อน นี่เส้นเซี่ยงไฮ้เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูเราได้ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือคุณผู้ชมสามารถจะซื้อได้ตามตลาดนะครับ จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็มีทั้งสีขาวแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลย อันนี้เต้าหู้ เต้าหู้เนี่ยผมทอดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ผมจะหั่นให้ดูนะ เอาเต้าหู้มาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าต้องการหั่นเป็นเต๋าก็ง่ายๆ ฟึบ นะกลับด้าน อีกทีหนึ่งเล็กใหญ่แล้วแต่ชอบ อือฮึ แบบนี้ อ่ะตัดตูดออกหน่อย เพื่อให้มันเท่าๆกัน นะครับ ก็จะได้เป็นเต้าหู้เต๋า นะ แล้วก็เอาไปลงทอดได้เลย สำหรับเห็ดหอม อ่ะตัดโคนออก นี่แล้วเราก็ซอย อืม ในลักษณะนี้นะครับ ใช้ได้แล้วอ่ะฝากไว้ก่อน บรอกโคลี มาเป็นลูกใหญ่ๆเป็นหัวใหญ่ ก็ผ่าครึ่งนะถ้ายังใหญ่เกินไป ก็ผ่าอีกครึ่งก็ได้แบบนี้ มาดูในส่วนของแครอท อุ้ย ส่วนแครอทก็ปอกเปลือกก่อน ทีนี้ เนื่องจากปกติกะเพราเนี่ยมันจะมีกระทงกระเทียมอะไรด้วย วันนี้ไม่มีใส่ไม่ได้ ตีต่างว่าแครอทเป็นกระเทียมแล้วกันหั่นเป็นเต๋าเล็กๆหน่อยที่การหั่นแครอทเป็นเต๋าเล็กๆก็ หั่นให้มันเป็นแผ่นก่อน เนาะ นี่เป็นแผ่นลักษณะนี้เนาะ เอาแผ่นมาเรียง แล้วก็ ซอยไป ไม่ได้แครอทซอยเรียบร้อยแล้ว กลับด้าน หั่นอีกทีก็จะได้เต๋า เพื่อให้มันมีรสสัมผัสที่แบบ มีอะไรเป็นเม็ดๆเล็กๆบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กมันก็จะสุกง่ายแต่ถ้าใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยก็แนะนำว่าให้เอาไปลวกก่อน ส่วนเห็ดออเรนจิ เพื่อให้มีความหลากหลายก็แบ่งครึ่งก่อน หั่นม้วน ก็ได้หน้าตาเป็นสามเหลี่ยมมีกลมบ้างมีเหลี่ยมบ้างมีเต่าบ้าง ค้าค้ากันไปดูใหม่ทีเฉียงมีดหั่นอย่างนี้กลับด้าน ไปข้างหน้า เห็ดโคนญี่ปุ่นเป็นเส้นก็ปล่อยมันเป็นเส้นอย่างนั้นแหละครับใช้ได้แล้ว พริกขี้หนูสับ รากผักชีสับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของการผัดกันเลยครับ เรามาเริ่มผัดกะเพราเจกันเลยตั้งกระทะร้อนใส่น้ำมันมะกอกลงไป จริงๆแล้วใส่น้ำมันได้หลายอย่างน้ำมันรำข้าวก็ได้แล้วแต่ชอบนี่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราผัดกะเพราจะใส่อะไรนะเอ่อกระเทียมพริกลงไปก่อนใช่ไหมแต่ผมไม่เอาผมใส่เห็ดลงไปฮะ ไฟไฟแรงๆเลย ผมจะผัดเห็ดด้วยไฟแรงเนี่ยเพื่อให้เห็ดเนี่ยมัน มีกลิ่น หอมบางอย่างหอมแบบเหมือนยังไงกลิ่นไหม้นิดหน่อยนะครับจะทำให้มีกลิ่นแล้วก็ texture เนี่ย รสสัมผัสมันก็จะคล้ายๆเนื้อสัตว์ด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยผัดด้วยไฟแรงก่อน กลิ่นก็จะเริ่มมาละ รอจนเห็ดเนี่ยเริ่มสีเหลืองสวย ทุกด้าน นะฮะ ตอนนี้เห็ดเริ่มเหลืองแล้วมีกลิ่นขึ้นมาแล้วถ้าเกิดกระทะแห้งไปสามารถจะเติมน้ำมันได้หลังจากนั้นหรี่ไฟลงไปลงมาฮะ อ่า ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้ อาจจะเป็นเห็ดถ่านไหม้ได้นะฮะ หรี่ไฟลงมาเสร็จค่อยใส่ รากผักชีพริกขี้หนู และเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงครับเตรียมเอามือปิดจมูกฮะ กลิ่นจะค่อนข้างรุนแรงสักเล็กน้อย หลังจากที่พริกกับรากผักชีเริ่มหอมได้ที่แล้ว นะฮะผมใส่ บรอกโคลีลงไปครับ ลืมว่าถ้ากระทะแห้งเนี่ยสามารถจะเติมน้ำมันได้ทีนี้บรอกโคลีมันก็ยังไม่สุก ฉะนั้นเมื่อเราผัดไปสักพักหนึ่งเราก็อาจจะใช้น้ำเปล่าช่วยได้ ถ้าคุณผู้ชมผัดเองที่บ้านเอาบรอกโคลีไปลวกก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีนี้เนี่ยบรอกโคลีจะเหมือน เอ่อยังมีความกรอบอยู่คือไม่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับคุณค่าทางอาหารก็ยังคงอยู่ และอีกอย่างบรอกโคลีไม่ได้เป็นผักที่มีกลิ่นเขียวหรือกลิ่นแรงมากฉะนั้นสามารถจะทานได้ในกรณีที่กึ่งสุกกึ่งดิบนะฮะเติมน้ำช่วยฮะ หลังจากที่เติมน้ำไปแล้วใส่แครอท ที่เราหั่นฝอยเอาไว้ ชิ้นเล็กสุกง่ายใส่ทีหลัง ทำไมเราถึงไม่ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย เหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้ผักเนี่ยมีสีดำ เราผัดผักให้เข้ากันดีก่อน หลังจากนั้นเราถึงใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงมีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทย ผสมรวมกันก่อน <coughs> คนให้น้ำตาลละลาย แล้วตักลงใส่ลงไป จากนั้นเร่งไฟให้แรงเลยครับ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบกะเพรา และเต้าหู้ทอดครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการผัด กะเพราเจ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟพร้อมเส้นเซี่ยงไฮ้กันเลยครับ ผัดกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นอนฮะหิวแล้วก็ต้องจัดรีบจัดเสิร์ฟครับ เส้นเซี่ยงไฮ้ มีความพิเศษตรงที่เหนียวนุ่ม กินกับอะไรที่มีรสชาติเผ็ดๆเนี่ยเข้ากันได้ดีมาก นี่เอากะเพรา ราดลงไปครับ อืม อย่าไปแคร์เพราะเรากินเองที่บ้านราดไปเยอะๆ นี่ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเซี่ยงไฮ้ผัดกะเพราเจ รับรองครับว่ากะเพราเจสูตรนี้จะต้องทำให้คุณผู้ชมรู้สึกว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดแน่นอนครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ที่ไหนนะ อีกทีสิ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้เชฟปูลาไปก่อน สวัสดีครับ